ตรงนู้นก็กังหัน
อุ้ยแล้วหนู
อืม อยู่ไสนี่เอา
เขายายเที่ยง
ฮะ
เขายายเที่ยง
โอ้โหอูกังหันไหม
เออข้างนั้นยังใหญ่เลยอ้วน
หันลมอ่ะ
หมุนด้วย ตรงนั้นลมแรงแน่เลย
อืมขนาดตรงนี้ลมแรงเหมือนอุ้ย
สะดุดทุกคลิป
โอ้โห ลมแรงจัดเลยอะ ไปเดินไป
กินอยู่เนาะ
ห่วงกินอย่างเดียวเลย
มันอร่อยนะ
โอ้มีอ่างเก็บน้ำด้วยอะ คน ไหนมีจักรยานให้เช่าไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไหนแล้วเราจะเดินไปทางไหนเนี่ย
นั่งไงต้องไปฝั่งนี้
เหรอ
อืม
โอ้อันนี้เราอยู่บนเขานะครับผม ใครเห็นกังหันนี้ อยู่แถวแถวโคราชเนี่ย อยู่เขายายเที่ยงนะ ใครผ่านมาทางสระบุรีน่าจะเจอ ใครไม่รู้จักนะ ไปอาเช่าจักรยานไหม
เพิ่งจะปั่นนะ
อืม
เขาซ้อนนะ
อืม ไปไปเช่าจักรยานกันนี่ทุกคน กินอย่างเดียวเลยเนาะ
กินไอติม
เจ้า ฮะ กินอย่างเดียวเลยเนาะเจ้า
แซ่บ
แซ่บคักอ้วนหมดแล้ว หมดยัง กินได้อะ
ยัง
อีก อีก
เยอะแล้วเยอะแล้ว
อีก
หมด
อืม ไป ได้ไป
ไหนเขาพูดจักรยานตรงไหนเนาะ
ตรงนู้น นู้น
เขานั่งเขาก็นั่งไม่ได้เลย
แล้วแล้วให้เตียงขาเอ้ยเตียงปั่นไม่ได้เว้ย
เขาก็เห็นของหมดแหละ
<laughs> ใส่กลับมาทำไมเนี่ย
เอาเข้ามาจากสวนสัตว์
<laughs>
ตรงนี้ก็ของขายก็ของขายเต็มเลย
ฮะ
ของกินเต็มเลย
โอ้โหอยากกินอีกแล้ว ฮะ อะไรจะกินอย่างเดียวเลย
อะไร
จะกินอะไรอยากกินอย่างเดียวไปปั่นจักรยานบ้างออกกำลังกาย
ตัว
ฮะ
ของกินเยอะเลย
โอ้โห หาแต่ของกินนะฮะวันนี้ เองไม่ต้องกินหรอกอ้วนแล้ว
อุ้ยมีเฉาก๊วยนมสดโอ้
ไม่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 ไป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 จักรยานนู่นไปปั่นจักรยานกัน
เหนื่อย
นู่นไงเช่าจักรยานอ่ะ นี่นี่มาปั่นจักรยานเป็นไงฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ไป อ่ะ นี่ไปทุกคนไปปั่นจักรยาน ปั่นจระเข้กันอู้เอา ถือครับ
อ่ะ
ไปให้น้องฝนถือ
ต้องบังคับรถนะ คนเยอะมากวันนี้วันหยุด
อ่า
นี่นะทุกคนจักรยาน
โคตรเยอะเลย
นั่งสองคน
อุ้ยตัวเองดูทางนี้ดิ นี่นี่ดูทางนี้
อื มวิวสวยเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกไหม
โคตรแจ่มเลย
กังหันลมใหญ่มาก มาตอนช่วงเย็นๆจะบรรยากาศดีมากนะเพราะว่าตอน กลางวันมันร้อน
ตอนนี้กำลังดีกำลังแบบสุดยอดเลยอ่ะ
ร้อนสุด
จอดถ่ายรูปก็
ๆไม่อะ
ตรงนู้นก็กังหันลมตัวเอง
อืม มีคนเห็นหอยของ
นู่นนู่น
ฮะ
เป็นเป็นลำตะคอง
น่าใช่อะ อืม เฮ้ย ลมเย็นมาก
เจ๊ดูทางนี้
โอ้ โห ซูมให้ดู
บรรยากาศ โคตรเจ็บ
อันนั้นฝั่งนั้นนะ
นี่เป็นน้ำ
เคยมาไหม ครั้งแรกเลยนะ ไม่มีคนโทรมา เดี๋ยวเราจอดพักก่อนนะ อุ้ยแซมวิ่งทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
เหรอ
ลงไปยืนสิ
จริงอ่ะ รอละ โอ้
มาตั้งขาตั้งให้หนูก่อน
เนี่ย
ถ่ายฝั่งเนี้ยเออโคตรสวยเลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
มัน
เหนื่อยจังเลย
เหรอ
เอากี่นาทีเนี่ย
ไม่ต้องอะไรก็ได้
โอเค สองนาทีแล้ว
บรรยากาศดีมากใครขับดีมาก
เดี๋ยวต้องถ่ายให้เห็นกังหันลมนะ
ยังไงก็หันไปทางนู้นไง
ยังไง
เดี๋ยวขอขอแอคหน่อยครับ เอฟ ซี โอ้โหแว่นกูปัดหานวะ
หนึ่ง
ไงทุกคน
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หล่อเท่งามคักเจ้า
งาม <laughs>
<laughs> นั่นดิมันมาเร็ว
มาแล้ว
ฮะ
บรรยากาศดีมาก
ไปจะให้แกถ่ายให้ ตัดปะ
โอเค อุ้ยแล้วหนู รีบ
ต้องเฉพาะ
มาป่านอ้อมเลยเหรอ พี่แซวต้องไปฝั่ง
อะไรนะ
มาฝั่งนี้
อ๋อเหรอ
เขามีรถกอล์ฟด้วยเหรอ มีเอออยู่ตรงไหนวะไม่เห็นเขาให้เช่า ต้องมีใบขับขี่ด้วยเนี่ย
เหรอเออต้องมีใบขับขี่ด้วย
ใช่ไหม ใช่ กูก็ไปขับอยู่สวนสัตว์มา ชั่วโมงสามร้อยบาท ขับรถก็เป็นตะคืออยู่ปั่นจักรยาน
รู้เกิน
ไม่แต่มันมันเย็นดีนะมันไม่เหนื่อยอ่ะ
ก็ประมาณหนึ่งกิโล เออฝั่งนู้นฝนตก
อ๋อไหน
วิวก็สวยเลยอ่ะ
หย่อมหนึ่ง เออต้องถ่ายตรงนี้สิ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่ามันเห็นกังหันเยอะไง
จอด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 ตรงนี้แหละ
ไหนพี่แซมจอดตรงไหน
นี่ไง
จอดตรงนี้แหละ
เอ้ยนี่เขียนโคตรดี
ยอด ต้องไม่เอา